Okay, good morning class again, and welcome to New World four. And now we are in Unit three นะคะ And this is the first picture for today. เห็นรูปหรือเปล่าเอ่ย
เห็นครับ
เห็น Do you know where is it? Where it is? รู้จักที่นี่ไหมคะ อ่ามีใครรู้บ้างว่าที่นี่คือที่ไหน ที่นี่คืออะไรก่อน What is it?
สะพานพุทธ
สะพาน
สะพานค่ะ In English, what we call in English สะพาน
แล้วก็ต่อมทอนซิลนะคะทอนซิล ทอนซิลเนี่ยทอนซิลเนี่ยจะอยู่ในลำคอของนักเรียนนะคะ ออยู่ข้างในถัดจาก station ที่เรียกว่าลิ้นไก่นะคะจะอยู่ข้างๆโอเค มันต่อมทอนซิลเนี่ยจะมีทั้งซ้ายแล้วก็ขวานะคะทั้งหมดทั้งมวลเมื่อกี้ จะเกี่ยวข้องกับการ รักษาดุลยภาพนะคะในระบบภูมิคุ้มกันของเรานะคะ
อ่า อันนี้คือจุดกลวง แล้วอีกจุดหนึ่งที่เป็นจุดกลวงก็คือเครื่องหมายไม่เท่ากับ ไม่เท่ากับคือเอาทุกจำนวนแต่ยกเว้นตัวของมันเอง เช่น A ครูให้เป็นสาม เลขสามเราเอาไหมคะ เลขสามเอาไหม เลขสามไม่เอา แต่เอาตำแหน่ง สี่ ห้า หก แล้วก็เอา สอง หนึ่ง ศูนย์ แต่ตัวของมันเองไม่เอา คือจะบอกว่า ถ้าไม่เท่ากับตัวไหนทุกตัวเราเอาหมดยกเว้นตัวของมันเอง